นี่บ่าวอ็อดสังคม วันนี้เราจะมาวัดอ่าง วัด
อ่างปลาบึก
อ่างปลาบึกเนาะวันนี้บ่าวอ็อดสังคม วันนี้เราจะมาหาหลวงปู่สมคิด เพราะว่าผมเป็นลูกศิษย์เพิ่น สมัยที่บ่าวออดเดินบ่ได้เนาะบ่าวออดเป็นคนจังหวัดอุทัยธานี วันนี้เราจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งเนาะเราจะลง YouTube บ่าวออดสังคม คนอุทัยธานีมาเติบโตอยู่บ้านสังคมครับ เป็นคนดังคนหนึ่ง ที่ว่าช่วงนี้ยอดวิวบ่าวออดกำลังขึ้นเนาะเพราะว่ากำลังขึ้น เยอะวันนี้บ่าวออดก็เอารถใหญ่มา คนเดียวครับ เพราะว่าเราจะมีมือกล้องมาด้วย วันนี้เราจะไปเข้าไปหาหลวงปู่ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะอยู่หรือเปล่านะ วันนี้เราก็จะเข้าไปเนาะเราเข้าไปถ่ายทำอันนี้เป็นวัดเพื่อนวัดเพื่อนของหลวงปู่สมคิดที่ว่าบ่าวออดนับถือ วัดอ่างปลาบึก ลูกในบ้านหลานในเมืองเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวออดด้วย สมัยบ่าวออดอย่างบ่ได้สมัยบ่าวออดเดินบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่าวออดเว้าอีสานก็บ่ค่อยคล่องเนาะแต่ว่าบ่าวออดก็หัดเว้าเนาะเพราะว่าบ่าวออดเป็นคนภาคกลาง ครับผม วันนี้เราจะไปเบิ่งริมโขงพร้อมไปเบิ่งวัดเดินให้ทั่ววัดเนาะ ผู้ใดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้บ่าวออดด้วย วันนี้บ่าวออดสังคม ได้มาทำคลิปคลิปหนึ่งเราเดินเข้าไปหาหลวงปู่เลยเนาะเพราะว่าเราจะได้ ไปดูในสถานที่ริมน้ำโขงเป็นชื่อวัด วัดที่ว่า ตั้งมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะ เราก็ไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าบ่าวออดก็มาเติบโตอยู่ที่อำเภอสังคมได้ 18 ปีแล้วครับ เพราะว่าบ่าวออดก็แจ้งเกิดด้วยชีวิตของบ่าวออดเองหาด้วยลำแข้ง วันนี้บ่าวออดจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งเนาะมาไหว้หลวงปู่มากราบไหว้สักการะของเพิ่น เพิ่นก็ให้บ่าวออดมีอยู่ดีมีแฮงทุกวันนี้ไปเราไปชมกันเลยครับ คลิปนี้เราจะทำครับ อันนี้รถบ่าวออด รถบ่าวออดครับนี่บ่าวออดเอารถใหญ่มาครับ วันนี้เราจะไปหาหลวงปู่ ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะอยู่ไหนไป เราจะไปตามหาหลวงปู่ครับหลวงปู่อยู่ไหมครับ วันนี้หลวงปู่เพิ่นที่ น่าจะอยู่ในนี้ครับหลวงปู่ เราก็ไป บ่าวออดจะไปหาหลวงปู่ครับ วันนี้หลวงปู่ก็ที่อยู่วันนี้เรามาทำคลิป ครับผมนี่บ่าวออดสังคมมาทำคลิปมา ครับผมวันนี้เรามาไลฟ์สดกันเนาะมาทำคลิป มาหาหลวงปู่มากับหลานวันนี้ เป็นยังไงครับปู่ผมไม่ได้มาครับ ผมไม่ค่อยมีเวลามาปู่ครับผมพายักษ์ไปสวน ครับผม ครับ
ได้ไปแวะปูคนใหญ่เลยปูใหญ่คนหนึ่ง
ปู่สมคิดเนาะ
เออแม่
เพื่อนอยู่นี่อยู่บ่ครับ
อยู่
อยู่แมันบ่เดี๋ยวผมที่ขอ ขอลากันนะครับเด้อครับปู่เพราะว่าผมสิไปหาปู่เนาะแล้วผมสิมาหาถ่ายทำเกี่ยวกับวัดกับวาเนาะนู่นนะยายเนาะไปผมไปก่อนครับ
ครับครับครับ
ไปเราไปหาหลวงปู่
เวลาหา
ครับอยู่ริมโขงวันนี้บ่าวอ็อดสิพาไป เที่ยว
บ่าวอ็อดบ่าวอ็อด
บ่าวอ็อดสังคมจะพาไปเที่ยว บึงริมโขงเราจะไปถ่ายทำกันครับ ตามบ่าวอ็อดมาเลยครับ วันนี้บ่าวอ็อดจะพาไปเที่ยว เบึงริมน้ำโขง เพราะว่าบ่าวอ็อดจะ ได้ ไปชมสวยๆงามๆครับ วันนี้เรามาชมไหว้ พระวัดอ่างปลาบึกครับ วันนี้ตอนเวลานี้เวลาก็ประมาณ เที่ยงเนาะ เกือบเที่ยงครับแดดก็ร้อน นี่อ่างปลาบึกครับ ให้ถ่ายเห็นนี่วัดอ่างปลาบึกบ่าวอ็อดมา มาทำบุญวันนี้ทำสองวัดแล้วครับวันนี้มาสองวัดแล้ว วันนี้เราลงไปเลยครับลงไปเราจะพาลงไปหาหลวงปู่ครับ อันนี้เป็น สักการะ หลวงปู่ วันนี้เราจะมาสักการะ ครับอันนี้เป็น หลวงปู่ครับเป็นพญานาค วัดอ่างปลาบึก อันนี้บ่าวอ็อด ก็ฮ้อนบ่าวอ็อดก็สิมาบึงพญานาคเพราะว่า หลวงปู่เพิ่น เฮ็ดไว้งามให้ สามัญชนมาไหว้มากราบไหว้ เพราะว่าเราจะมาหาหลวงปู่สมคิด ผมบ่าวอ็อดสังคมก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สมคิดคนหนึ่งสมัยบ่าวออดยางก็ได้บ่าวออดก็ยังจำได้อยู่ทุกวันนี้ วันนี้บ่าวออดจะมาทำ คลิปหนึ่ง เผยแพร่ให้ คนไทยคนลาวสองฝั่งไทยลาวได้เบิ่งคลิปบ่าวออดช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ครับวันนี้เราก็จะมากราบไหว้ มาหาหลวงปู่เนาะหลวงปู่สมคิดวันนี้เพิ่นก็อยู่พอดีไป วันนี้เรามาหาหลวงปู่หลวงปู่จะนั่งไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวใส่เสื้อกัน
ครับผม วันนี้ เราจะมาหาหลวงปู่เราจะมาเล่นกับหลวงปู่ วันนี้เรามาเล่นกับหลวงปู่วันนี้ โอ้วันนี้บ่าวออดก็ร้อนวันนี้บ่าวออดขอถอดเสื้อก่อนดีกว่าฮ้อนแรงแฮงวันนี้ มากับแดด วันนี้มีมือกล้องมาด้วยหลานชาย วันนี้เราจะมาถ่ายวัดอ่างปลาบึกลงเฟซลงไอ้นี่ บ่าวออดเก็บไอ้นี่ก่อนครับ วันนี้บ่าวออดมาเที่ยววันนี้บ่าวออดพามาเที่ยวครับ นี่ว่าบ่าวออดพามาเที่ยว วัดอ่างปลาบึก ตำบลสังคม เอ้ยตำบลผาตั้งอำเภอผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายพูดผิดครับ ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายวัดอ่างปลาบึก ติดริมโขงมายามแลงก็บรรยากาศดีครับ มาตอนเย็นมาเที่ยวมาไอ้นี่ เพราะว่ามาตอนกลางเว็นมันจะฮ้อน
เออ
เพราะว่าเราถ้าเรามากลางวันก็ เราก็จะเห็น
ตอนเย็นก็มาที่
ตอนเย็นมาตอนเย็นมันจะดีครับ
คุณ
จะมีเรือข้ามฟากด้วยเนาะอันนี้เป็นเรือหาปลาเขาบอ
แม่เรือหาปลา
อันนี้เป็นเรือ
นี่ประมาณ4 โมงหรือ5 โมงเดี๋ยวเด็กๆเขาจะมาลำ
มาใกล้ๆ
เขาจะมาลำไอ้บวงสรวง
อยู่สายปู
ลำที่นี่แหละ
อ๋อเขาจะมาบวงสรวงอยู่นี่
นี่ดิ เตรียมของไว้นี่
ครับผมเด็กน้อยที่มาลำเนาะ
แมนแมน
ครับผม เพราะว่าอันนี้ ลูกศิษย์ปู่ด้วยครับบ่าวอ็อดสังคม
เออเออ
สมัยบ่าวอ็อดนอนโรงพยาบาลปู่เพิ่นไปเห็น ว่าโอ้ลูกหลาน
เออ
เป็นอย่างคืออย่างบ่ได้บ่าวอ็อดอย่างบ่ได้ครับแต่ก่อนนี่ บ่าวอ็อดบ่ได้คุยครับบ่าวอ็อดไม่ได้โกหกและไม่เคยมดเท็จถามหลวงปู่ดูได้หลวงปู่แม่นบ่ครับหลวงปู่
อืม แมนแมนแมน
หลวงปู่เพิ่นบ่ได้ตัวเด้อกับ
เออ เออ
เพราะว่าลูกหลานเดินบ่ได้จริงๆครับย้อนปู่นี่ครับเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่าง
มาเอาของดี มาเอาเหล็กไหลพญานาคแร่ดูดซับ
แม่น
เนี่ยไปถูใส่ขาตรงที่เราเดินไม่ได้นั่นน่ะมันดูดพิษออก
ครับผม
เออเออเป็นเหล็กไหลพญานาคแร่ดูดซับ เอามาจากแม่น้ำโขงเหล็กไหลแม่น้ำโขงกับแมน
ถ่ายปูด้วย
เออเอออยู่นี่ก็มีเนี่ยขั้นพูดบอกเขาว่าใครอยากได้เหล็กไหลพญานาคแร่ดูดซับมาเอาที่นี่
ครับผมครับผม
มาบูชาที่นี่
มาบูชากับหลวงปู่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปเอาไอ้นั่นมาหลวงปู่ไปเอามาไอ้ แร่ทองคำโบราณเดี๋ยวค่อยลง
ครับผม
ถ่าย
โทรศัพท์
ถ่ายแล้วก็
เพราะว่าอยาก
ส่ง
ผู้ใดอยากรู้อยากได้ของดีมาหาปู่
เออ เออเออ
มาแนะนำบ่าวอ็อดสังคมครับ
เออเออ
บอกว่าบ่าวอ็อดแนะนำมาครับ
อืม
เรามาช่วยกันสร้างวัด
เออ
ครับผม
มาช่วยช่วยหน่อยช่วยกัน
ช่วยกันสร้างวัดบัดนี้ถ้าผู้ใด
มาช่วยกันสร้าง
กดไลค์กดแชร์ได้เบิง
อืม
เพราะว่าเรามีหินพญานาค
เออ อันนี้แร่ทองคำโบราณ
นี่ครับ อันนี้แร่ทองคำโบราณ
อืม
ครับผม นี่แหละแร่ทองคำมันเป็นสีอย่างนี้เลยครับแร่ทองคำของหลวงปู่ ของหลวงปู่นี่ทอง
แร่ทองคำโบราณนี้แร่เงิน
แร่เงิน
เออเอามาจากไอ้ในถ้ำนะ
ครับผมเห็นปู่ปะ
ในถ้ำ
มาจากในถ้ำไหมนะปู่อยู่ริมโขงเรานี่เนาะ
เออ
ครับผมเพราะว่า วันหน้าอาจจะมี อย่างเด็ดๆครับ มีอะไรเด็ดๆอีกเยอะ
เออเออ
เราก็จะไปหลายๆวัด
เขา ลงลายไปทั่วนั่นเลยเนี่ย
ครับผม
มาดูบั้งไฟพญานาค
ออกพรรษา
ออกพรรษาวันที่ 3 ตุลา15 ค่ำ
วันที่3 ตุลาแล้ว3 ตุลาเดี๋ยวเจอบ่าวอ็อดอีกครับ
เออ
เพราะว่า3 ตุลา
15 ค่ำเดือน 11
15 ค่ำเดือน 11 มื้อนั่นบ่าวอ็อดที่มาร้องเพลงให้ครับ
เออ เออ เออเออเออ
บ่าวอ็อดมาร้องเพลงไลฟ์สดให้เลยครับ
เออ
วันที่3 15 ค่ำเดือน4บ้านเราบ่มีพญานาค
เออ
เราจะไปร้องเพลงเพลงนี้ cover ของคู่แฝดโอเอนักร้อง เราจะมาร้องบ่าวอ็อด วันนี้บ่าวอ็อดสังคมก็ไม่ใช่คนดังครับ
เออ
ไม่ใช่คนดังคนดิงอะไรจากไหนหรอกครับ แต่ว่าคนดังอีหลีแล้วครับ เพราะว่าเป็นอย่างบ่าวอ็อดคือดังเว้าเสียงดังครับ <laughs> มาเล่นกับหลวงปู่เนาะอันนี้ ปู่เพิ่นจะบอกสิ่งที่ดีๆ อันที่ดีๆเนาะอันไหนอยากได้ดีๆก็ชมคลิปบ่าวออดแล้วก็
อันนี้แร่ทองคำโบราณเดี๋ยวอันนั้นคือไอ้
ครับผม เดี๋ยวปู่ที่ไปเอามาให้เบิ่งอีกครับ
เหล็กไหลพญานาค
เหล็กไหลก็มีของเบา
เหล็กไหลพญานาค
ของบ่าวออดบ่าวออดก็ได้ครับหลวงปู่เพิ่นให้เพราะว่านี่ศิษย์เอกครับศิษย์เอกของหลวงปู่ ศิษย์เอกของหลวงปู่สมคิดครับ บางครั้งว่าบ่าวออดเป็นหยังต่อไปบ่าวออดจะมั่งจะมีจะร่ำจะรวยย้อนหลวงปู่ครับผมก็สิมาหาหลวงปู่บ่อย
ก็เก่ง
ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะว่า
อัน
บางครั้งผมก็มาหาหลวงปู่
นี้แร่ดูดซับเอาออสถือจับให้เขาถ่าย แร่ดูดซับเหล็กไหลพญานาค
นี่ครับแร่ดูดซับครับผม
ขอดูใกล้ๆ
พูด เพราะว่าใครจะรู้ได้ว่าบ่าวออดจะมีทุกวันนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่กินอยู่ดีมีแฮงมีกินมีใช้ บ่าวออดสังคม
เทศนี่
เพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่าบ่าวออดสมัยบ่าวออดเดินมาได้เนาะ ย้อนไปประมาณ 5-6 ปีขึ้นหลังเนาะปู่เนาะ 5-6 ปีขึ้นหลังนี่แหละที่บ่าวออดเดินบ่ได้ เจอหลวงปู่ เพื่อนอุปถัมภ์ลูกหลานลูกในบ้านหลานในเมืองบ่าวออดเดินได้ทุกวันนี้บ่าวออดก็แวะมาหาเพื่อนบ่อยถ้าได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้บ่าวออดก็สิแวะ
อันนี้
กราบไหว้สักการะเพื่อน
หลวงปู่ไม่ได้มุสา
หลวงปู่
มีหลวงพ่อหลวงปู่องค์หนึ่งมาจากใต้
นี่ ฟังหลวงปู่เล่าเด้อ
เขาเดินไม่ได้นะเดินไม่ได้มาพักอยู่ที่นี่14
ฟังครับ
วันแกไม่ได้เดินบาทเพราะว่าขาแกเดินไม่ได้
ครับ
แกก็เอาอันนี้เรามานั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ถูใส่ที่ขาเวลานอนก็เอาใส่สะดือ ตรงสะดือนอนอย่างเงี้ย แกเดินได้ แข็งแรง อันนี้แบบว่าแร่ดูดซับ ดูดพวกพิษออกตามร่างกายของเรา
ดูดซับ
ใครอยากได้ก็มา
มาสัก
บูชาเอาที่นี่
มาบูชากับปู่เนาะ
ไม่แพงหรอกแล้วแต่จะศรัทธา
เพื่ อนบ่แพงครับแล้วแต่ศรัทธาเพื่อนบ่ได้ว่าจำกัดว่าเท่านู้นเท่านี้ เพราะว่าต่อไปนี่ ก็สิเห็นคลิปบ่าวออดบ่อยๆครับเพราะว่าบ่าวออดนี่เป็นลูกศิษย์ของเพื่อนลูกศิษย์ เอกของเพื่อนว่าง่ายๆซะเพราะบ่าวออดเดินบ่ได้ แต่บางครั้งว่าสิว่าบ่าวออดขี้โม้ขี้คุย บ่าวออดเห็นกับตาครับ บ่าวออดเคยบอกแล้วว่าบ่าวออดสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบ่าวออดจะไม่กินสมัยนั้นบ่าวออดกินนะพูดต่อหน้า ต่อหลวงปู่เลยเนาะเพราะว่าบ่าวออดบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบ่าวออดตั้งแต่นี้ไปปลาไหลหรือว่าที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบ่าวออดซิไม่กินครับบ่าวออดสังคมแต่ก่อนบ่าวออดกินนะตั้งแต่บ่าวออด
ที่เราปวดขา
อย่างบ่ได้นี่ปวดขานี่เราก็เลยเซากิน
ปวดแข้งปวดขาเนี่ยเราตีงู
ครับผมนี่
ตีหลังงูตีขางูตายนะ
ปู่เพิ่นบอก ครับ
เขาว่าอย่างนั้นครูบาอาจารย์เขาเล่าให้ผมฟัง
ประวัติบ่าวออดก็เคยโอ้บ่าวออดก็ผ่านมาหลายเนาะก็เลยมาปู่เพิ่นมาเล่าให้ฟังก็เลยตั้งแต่นั้นมาบ่าวออดก็บ่กินสัตว์เลื้อยคลานครับ เห็นก็ไปทางใครทางมันครับอันนี้หลวงปู่หลวงตามหาบัวปู่ ครับ เพราะว่าเราก็มาสักการะ เราก็วันนี้เรามาสองวัดแล้วเนาะวันนี้เราลงเฟซไปวัดหนึ่งแล้ว
ไปที่ไหนมา
วัดบ้านม่วงน้ำไพครับ สังคมปู่แล้วก็เราก็แวะกลับมาแล้วก็เลยมาแวะหาหลวงปู่วัดอ่างประบึกสังคมเราสองวัดแล้วครับ วันนี้เราอาจจะได้ไปแค่สองวัดเนาะเพราะว่าทั้งหน่อย อาจจะเป็นไปอาจค่ำๆแดดร่มลมตกอาจเราจะไปแวะ บึงน้ำตกชมวิวสังคม เพราะว่าวันนี้เรามาหาหลวงปู่ วันนี้ หลวงปู่เพิ่งก็เข้าไอ้นี่เนาะเดี๋ยวเราไปชมน้ำโขงจะแป๊บนึงก่อน ถ่ายเอาวิวน้ำโขงนี่ครับ นี่บ่าวออสจะมาชมให้เบิ่งครับอันนี้น้ำโขง อันนี้เป็นน้ำโขง น้ำโขงนี่ครับ นี่เป็นน้ำโขง อันนี้เรือเทียบท่ามาถ่ายตรงนี้
ตรงนี้บอกเขาว่า ช่องแคบที่สุด
ช่องแคบที่สุดของ
จังหวัดนี่แหละ
ของ
หนองคาย
ของหนองคายที่
น้ำโขงแคบที่สุดแล้วก็ลึกที่สุด
ครับผม วัดอ่างประบึกลึกที่สุดและแคบที่สุด อยู่
นี่แหละบ้านผาตั้งอำเภอสังคมเลยนี่แหละ
นี่แหละปู่เพิ่นสิคล้องให้ครับนี่ครับ
เออ
อันนี้ถ่าย
ให้อะไรถ่ายเหรอ
ครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ลูกศิษย์เอก ครับปู่ครับ
หลวงพ่ออะไรนะศรีวิชัยหรืออะไรนะอะไรเขาเรียกทางนู้นแหละ
ครับผม นี่หลวงปู่เพิ่นนี่ลูกศิษย์เอกเพิ่นครับผม วันใดวันหนึ่งลูกหลานจะต้องดัง ดังทางที่ดีครับ